เยาวชน ตามความหมายในระดับสากลโดยสหประชาชาติ ระบุว่า เยาวชน หมายถึงวัยหนุ่มสาว คือผู้ที่มีอายุระหว่าง 15-28 ปี นับว่าเป็นก้อนกำลังสำคัญ เปรียบดังเมล็ดเล็กของต้นกล้า ที่พร้อมเจริญงอกงามด้วยคุณค่าของการบ่มเพาะ และจริยธรรมอันอำไพให้เติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาได้ร่มเงางาม ที่เปรียบเสมือนเรี่ยวแรง และสติปัญญาของเยาวชน ที่จะพัฒนาด้ามทองขวานไทย ให้ศรีวิไลสถาพร สำหรับดิฉันแล้ว ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจเหลือเกินค่ะ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เคยเข้าร่วมกิจกรรมในวันเยาวชน นับว่าเป็นการได้เปิดประสบการณ์ในโลกกว้าง ที่กว้างกว่าที่คิด ได้เห็นมุมมองชีวิตที่เปลี่ยนไป เพิ่มพลังบวกในทิศทางที่สร้างสรรค์ ดิฉันคิดอยู่เสมอว่า จะขอเป็นหนึ่งในเยาวชนไทยที่มีหัวใจจิตอาสา ขออุทิศตนเป็นหนึ่งพลังที่จะพัฒนาประเทศชาติ เพราะดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าเยาวชนที่ดีพร้อมในวันนี้ ย่อมเติบโตไปเป็นผู้นำที่มีคุณธรรม และมั่นคงในทุกสถานการณ์ พลังเยาวชน พลังพัฒนาชาติ แล้วเราจะเป็นพลังพัฒนาชาติได้อย่างไร ดิฉันขอนำเสนอเทคนิค 3 ต้อง อันได้แก่ ต้องประการแรก จะต้องสร้างจิตสำนึกในความเป็นไทย สร้างความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ ต้องประการที่ 2 ต้องมีความรู้ดี นั่นหมายถึง รู้ในสิ่งที่ถูกและผิด มีคุณธรรมเป็นที่ตั้ง และต้องประการที่ 3 จะต้องมีภาวะผู้นำเพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ในปีพุทธศักราช 2563 ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ เราเหล่าเยาวชน มาร่วมกันปลุกจิตสำนึกรัก ผลักจิตสำนึกบวก ผนึกเป็นก้อนกำลังอันสำคัญ เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาให้ประเทศไทยของเรานั้นศรีวิไล